อืม
อืม อืม เอ อืม t ment ment อย่างนี้นะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ มา ทีนี้เราออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ ลากเสียงสั้นเสียงยาวเข้าไป ตัวนี้เป็นสระเสียงยาว long A และตัวนี้เป็นเสียงชวา ออกเสียงค่ะ P A V M E N T pavement pavement เท่านี้ละค่ะ เห็นไหมคะ เวลาแยกพยางค์ก็ตรงนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงกันนะคะ
Pavement.
Pavement pavement ฟังเสียงแล้วก็พูดตามเลยนะคะ Pavement หมายถึงทางเท้านะคะ หรือ
Pavement.
ไอ้ตรงทางเดินอะ <laughs> พื้นผิวทางเดินนั่นอะ A path with a hard surface on one or both side of a road ตรงขอบถนน that people walk on pavement ไหล่ทางนะคะ ไหล่ทาง ผิวทาง ไหล่ทาง อะไรประมาณนี้ค่ะ ทางเท้า ผิวทาง ไหล่ทาง หรือว่าบาทวิถีนะคะ พื้นที่ปูแล้ว ประมาณนี้นะคะ A path with a hard surface on one or both side of a road that people walk on, that people walk on นะคะ pavement ทางเท้าเนี่ย ทางที่เขาปูเรียบร้อยแล้วนะคะ US จะออกเสียงว่า sidewalk sidewalk ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเปิดดูสิ